สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพอลลี่ ชาแนลนะคะว้าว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  แปลงโฉมมาแล้วนะคะ
อะไรนะฝีมือดีมากเลยนะ
แป้งโฉมมาแล้วค่ะ
โอ
สวยไหมคะคุณ
้
มาก
พอลลี่สวยไหมคะ
สวย
และนี่ก็คือรถของหนูไงแล้ว
รู้สึกว่าใหม่กว่าเดิม <laughs>
สวยกว่าเดิมนะตุ้มตาม
อ๋อ
ใหม่กว่าเดิมและสวยกว่าเดิมด้วยนะคะ
ออกไปข้างนอกไหม ออกไปข้างนอกมันนะ
อันนี้ก็กระจังหน้าก็ดูสูงขึ้น
ไม่ได้ออกไปข้างนอก ก่อนที่จะขึ้นมา
ไม่ต่ำ
ตัวที่มันเสียหายก็คือเป็นกระจังหน้านี้เนาะ
นี่นะคะ ข้างหน้านี่นะคะที่เสียหายนะคะ
ก็คง
FC คือข้างหน้านี่ค่ะ ที่เป็นที่เสียหายนะคะ แต่สวยมาเลยนะคะเนี่ยตอนนี้สวยมาเลยนะคะ สวยมาเลยนะคะ
ลืมไปแล้วว่าสภาพเดสภาพตอนที่โดน
ถูก
ที่เกิดอุบัติเหตุนี้มันมีอะไรบ้างที่เปลี่ยนคะเจ้าของรถ
แต่นี่ก็คือ
โอ้รอบคันเลยครับช่วงล่าง
รอบคัน
ยางก็เปลี่ยน
<laughs>
ครับ
ช่วงล่างเนาะ
รวมๆแล้วก็เกือบ50,000นะครับ
เกือบ50,000
ครับ
เกือบ50,000เลยเหรอ
ก็ยังมีที่ยังไม่เปลี่ยนอีก
แต่ว่า
<laughs> เอาไว้ก่อน
เอาไว้ก่อน
เบิดเงินแล้ว
เลื้อยไปเลื้อยมา
ล้อ เท่าไหร่เฉพาะล้อ
ล้อนี่รวมแล้วนี่
ล้อ
10,000
ล้อนี่เปลี่ยนเฉพาะยางใช่ไหม
เปลี่ยนเฉพาะยาง 10,000 เนาะ
ครับยางแล้วให้เขาใส่
ยางเนาะโอ้ถ้าแม็กด้วยก็คงไม่อยู่
เพราะว่าแม็กมันก็อันเก่าใช่ไหม
ครับ
เปลี่ยนแค่ยางเฉยๆโอเค
เปลี่ยนแค่ยางนะคะ
ก็โอเคนะของยายคันเล็กๆก็
เฉพาะ
โช้ค
ยัง9,000 เลย
เปลี่ยนใหม่เลยนะครับโช้ค
เฉพาะ เฉพาะไทเกอร์
เปลี่ยนยกคู่เลย
เออวะ
อะไรวะ <laughs> ออกไหมนี่ออกไหมนี่ นี่ออกไหมออกตัวไหนออกไหม ออกไหม
นะคะ
มีเยอะขนาด
อย่าลืม
โอ้เปลี่ยนคู่
เนี้ย
กดไลค์กดแชร์สมอนชาแน
เลยเหรอ
จะ
ลด้วยนะคะ
เอาตัวไหน
เอาอันเนี้ยอันไหนแล้ว
โชมใหม่ โชมใหม่ค่ะทุกคน
เอาตัวไหนตัวไหน
ใช่มันต้องเปลี่ยนคู่
ตอนไหนก็ไม่รู้
ถ้างั้นน้ำหนักมันไม่เท่ากันิ
บอกหน่อยด
แรงกด
ตัวไหนชี้หน่อยชี้ชี้ชี้ให้แม่หน่อย
ต้อง อันนี้
ฮะ
แล้วก็อันเนี้ยก็อันนี้
ชี้ตัวไหน
เข้ามานี่เลย
หมดนี่เลย951เหรอ
ตูมตามจะได้รถมาแล้วนะ
นี่ไง ให้เหมือนนี่เลย
อ๋อเหรอ
ยางก็เปลี่ยนใหม่ตอนแรกโอ้โหดอกยางไม่มีเลยไปเห็นสภาพยางตัวเอง
เอา
แบบลวด
มันไม่มีมันก็จะลื่นไง
เห็นลวดเลยอ่ะ
มันจะลื่นไง
ผมเลยตกไปเฮ้ยเราขับมาได้ยังไงรถ
นี่นะคะ
ไม่มีดอกยางเลย
อันนี้อะไรอ่ะ
มันจะลื่นเพราะถ้ายาง
โอ้ฝุ่น
เกินไปแล้วเนี่ย
ครับ
4-5 ปีไปแล้วมันจะเริ่มกระด้างเริ่มแข็ง พอแข็งปุ๊บเวลาเราเข้าโค้งเวลาอะไรอย่างเงี้ยมันจะลื่น
นี่นะคะได้กลับมาแล้วนะคะน้องซีวิกนะคะ
ยางเปลี่ยนใหม่หมดเลยยางเดิมมันเป็น เห็นลวดมองเห็นลวดเลย ขอบเดิมเหรอเนี่ย ขอบเดิมโลเดิมเปลี่ยนให้แล้วทั้งสี่ล้อเลย
มันไม่ได้เบี้ยวเหรอ
ให้เขาปรับศูนย์ให้แล้วครับ
หนูตามน้องไป
ตัวสเกิร์ตนี่เดิมเหรอ สเกิร์ตเดิมเหรอตุ้มตามเขาไม่ได้ทำสีให้เราใหม่เหรอ
อ้าว อันเดิมครับ แต่ว่าตรงข้างไหนเนาะที่ว่าชนจำไม่ได้
เนี่ย
ข้างคนขับ ฝั่งคนขับทางนี้ที่เปลี่ยนใหม่ประตูเนี่ยข้าง
เขา
อันนี้
เออ
ไม่ใช่
ไม่เนี่ยเห็นไหม
มันเป็นซิลิโคน
ทำให้มัน
เห็นไหมเนี่ย
เรียบร้อย ก็เป็นรอยอยู่
แสดงว่าเขาจับเขาทำแค่เป็นจุดเนาะ
ใช่
เขาไม่ได้ทำทั้งคันเนาะ
ตรงนี้กระบุกตอนนั้นทางนี้นะบุก
ก็โอเคนะครับใช้ได้
เหมือนได้รถใหม่เลย
นะคะ
อยู่ในรถใหม่เลย
แม่นครับ ตอนเอามาจากอู่สภาพไม่อย่างนี้นะเยินกว่านี้อีก
ค่ะ ได้รถคันใหม่นะคะ
ใช้ได้อีกนานเนาะอีกสักพักหนึ่ง
ใช่เพราะว่าให้ช่างเขาเช็คสภาพหมดทุกอย่างเลย
สักพักเลยล่ะ
ปาไป 4-5 หมื่นนะพี่น้องเอ้ย
มา
<laughs> นะคะ
โดนแต่ละดอก
เราก็มาดูของช่างเราต่อนะคะ วันนี้ไป ซื้อของมานะคะซื้อของมาเพิ่มเนาะ <coughs> ก็มี ซื้อไม้เชอร่ามาเพิ่มนะคะเพราะว่ามันจะต้องใช้เพิ่มเนาะ ในส่วนของ การล้อมบ้านนะคะ ไอตัวที่เห็นคือภายในนะคะแผ่นภายใน ก็ซื้อบานประตูมาอีกบานนึงนะคะ แล้วก็แผ่น แล้วก็มีกระเบื้องนะคะข้างล่างนะ ข้างล่างก็จะมีกระเบื้อง หนักมากเลยค่ะวันนี้ คือในส่วนที่ซื้อมานี่ก็จะ ล้อมเป็นแบบนี้นะคะทั้งหลังนะคะ
นิ่มมากเลยแต่ก่อนนี้ดัง เดี๋ยวนี้ก็โอ้โห ไม่ได้ยินเสียงเลย
ค่ะ อันนี้คือ ปุ บุแค่ข้างในนะคะตัวนี้นะคะข้างนอกนี่ก็คือเราจะเอาไม้เชอร่าเป็นแผ่นอย่างเงี้ยนะคะที่เราซื้อมาเพิ่มนะคะ หลังท้ายกระบะนะคะ มากั้นข้างนอกเนาะ กั้นข้างนอกนะคะ ส่วนข้างใน ตรงนี้นะคะเราก็จะปูกระเบื้องเนาะกระเบื้องเราซื้อมาแล้วนะคะ แล้วก็ซื้อแผ่นเขาเรียกอะไรอะ แผ่นที่จะทำฝ้านะคะซื้อมาแล้วนะคะ
โอ้เดี๋ยวมาไม่ได้นะ
ข้างนี้เสร็จแล้วนะคะ ข้าง ก็ ไม่พอนะคะ ก็เลยต้องซื้อมาเพิ่มนะคะ ฝั่งทางนี้ก็ยังอีก โอ้ยเยอะนะคะ นี่นะคะ ฝั่งนี้ก็ยังไม่ทำ ก็คงจะต้องเป็นพรุ่งนี้นะคะ ถึงจะได้ทำงาน ถึงจะเริ่มทำงาน เพราะว่าวันนี้ก็ค่ำแล้วเนาะ ไปซื้อของมา ค่ำแล้วนะคะ
นี่ก็จะเป็นประตูห้องน้ำนะครับ
เป็นประตูห้องน้ำนะคะ ลายปลาคาร์ฟนะคะ ลายปลาคาร์ฟกับดอกซากุระนะคะ เราจะทำห้องน้ำในตัวนะคะตัวนี้ เครื่องสุขภัณฑ์เราก็ซื้อมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ชักโครกแล้วก็อ่างล้างหน้าอะไรอย่างเงี้ยเราซื้อมาแล้วนะคะ โอ้ย เอาไว้ก่อน ผู้ใดสิยกซอย
ที่เดียวนะ
โอ้ยเนาะว่าแล้วกูว่าแล้ว แล้วแต่ดอก ตอนแรกว่าจะ ให้คนงานมาแล้วก็ค่อยยกพรุ่งนี้นะคะ เนาะเตะไปเหล็ก เลือดออกแล้วบ่ฮะ ค่ะ ก็บอกว่าพรุ่งนี้ค่อยเอาลงนะคะ ก็แล้วแต่เธอค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พอลลี่ ชาแนลด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ